ฝึกโดดร่มลงทะเลนาวิกโยธิน ฝึกโดดร่มลงทะเลนาวิกโยธิน ตั๊น จิตภัสร์ สวยสตรองร่วมกับทหารเสือราชินีรุ่น 23 เป็นประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้รู้จักพี่น้องต่างเหล่าทัพ พร้อมทหารเสือราชินีร21 นอกเหนือจากนี้ยังได้มีโอกาสทบทวนการโดดร่มกลมที่ตันได้เคยผ่านหลักสูตรร่มกลมของค่ายนเรศเมื่อปีที่แล้วแต่ครั้งนี้เป็นการโดดเทียบปีกลงทะเลมีการเทสร่างกายก่อนฝึกว่ายน้ำ 400 เมตร ในเวลา 15 นาที ซึ่งเราทำได้ในเวลา 13 นาที 2 วินาที การมาโดดครั้งนี้นอกจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ยังได้เข้าใจถึงระบบการทำงานของหน่วยงานความมั่นคง และความสำคัญของหลักสูตรเหล่านี้ในการเตรียมความพร้อมของกองทัพทุกเหล่าทัพเพื่อเป็นความพร้อมของทุกสถานการณ์ในฐานะนักการเมือง หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกๆ ปีในจะต้องมีการพิจารณางบประมาณของแต่ละหน่วย ซึ่งงบประมาณแรกๆที่ถูกตัดคืองบอบรม ซึ่งวันนี้ตันได้มีโอกาสมาสัมผัสด้วยตนเองเห็นถึงความสำคัญ ทำให้เข้าใจระบบราชการ โดยเฉพาะหน่วยงานของเหล่าทัพมากยิ่งขึ้น และเมื่อมีโอกาสก็จะขอเป็นหนึ่งเสียงที่จะสนับสนุนงบอบรมที่มีประโยชน์ต่อเหล่าทัพทำให้หน่วยงานความมั่นคงของชาติ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณครูผู้ฝึกทุกท่านที่นยรวมถึงผู้บังคับบัญชากองทัพเรือ และกองทัพบกและที่ขาดไม่ได้จริงๆ คือครูพี่เลี้ยงจากร้อยร่มครูอ้อกับครูตากผู้อยู่เคียงข้างตันตั้งวันแรก จนถึงวันนี้ที่คอยฝึกฝน เราให้วิชาจนเราแกร่งถึงทุกวันนี้อบรมเทส ร่างกายทุกสถานีโดยไม่มีคะแนนช่วยบุญคุณนี้ตันไม่มีวันลืม ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เข้าฝึกอบรมหลักสูตร รวมถึงนักเรียนทหารเสือราชินีร21 ด้วยค่ะ